ไม่อร่อยผมให้ต่อยเลยครับ แต่ผมหลบได้ แถวคลองโยงมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งครับที่ไม่ได้เด็ดแค่น้ำแต่มันเด็ดเรื่องหมูกรอบด้วย แล้วอาหารคือหลากหลายมากครับ ราคาดีและที่สำคัญคืออร่อยด้วยเอาอย่างทั่วไปแบบนี้เริ่มต้นที่ ห้าสิบ แล้วขอบอกครับหมูกรอบนี่กรอบจริงโคตรดี และนี่คือโอบอวลครับ เป็นคาเฟ่ and restaurant ครับนั่งชิวๆดูวิวทุ่งนา บันทึกคลิปไว้แล้วก็เตรียมตัวไปตามได้เลยครับร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน พิกัดร้านแยกมะเกลือห้วยภูครับแถวแถวๆคลองโยงครับจากมอมหิดลมาเนี่ยประมาณ สิบ นาที ที่จอดรถคือกว้างขวางมากมายครับไม่ต้องห่วงเรื่องจอดรถเลย ร้านสวยนะฮะน่าถ่ายรูปมากเดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนเลยละกัน อาหารน้ำดื่มค่อนข้างหลากหลายเลยครับ ราคาก็ประมาณร้อยกลางๆถึงร้อยต้นๆ เอาจริงร้านตกแต่งสวยนะเหมาะกับการถ่ายรูปมากครับ feel feel แบบแกล้งๆอ่านหนังสือนี่ ผมว่าร้านเขามีความแบบ country ผสมแบบว่า loft ๆหน่อยครับ เป็น feel แบบดิบๆ ด้านนอกปกติเป็นทุ่งนานะครับแต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยกลายเป็นแม่น้ำไปแล้ว มีไม้โยกให้ลองโยกเล่นด้วยครับ แต่น่าจะเหมาะกับเด็กน้อยมากกว่าพวกเรานะข้างนอกบรรยากาศสวยนะสาวๆชอบแน่นอนครับ feel ดีมาก มีความป่าไม้มีความเขียวๆครับโอ้โหนั่งชิลนี่คือสบายตามาก เดินเล่นสักพักคอเริ่มแห้งครับเดี๋ยวไปสั่งน้ำกินเพื่อรออาหารดีกว่า สั่งเสร็จก็ยืนดูจักครู่ครับรอไม่นานตอนนี้ได้เครื่องดื่มเรียบร้อย นี่ครับผมขอเป็นตัวนี้เลยครับ recommend ครับโกโก้ choc chip โกโก้เข้มข้นครับวิปครีมดี choc chip คือลงตัวโอ้โหดีไปหมด คน love โกโก้คือชอบแน่นอนครับอันนี้คือดีจัดของคุณที่กลายเป็นชาเขียวนมสดครับขวดของพี่ต้นเฟิร์นเนี่ยเป็นมัคคิอาโต้กลมกล่อมชื่นใจมากครับ และในที่สุดอาหารก็มาแล้วครับ นี่ทอดมันกุ้ง ตามมาติดครับด้วยยำหอยแครงแล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบกับข้าวหมูแดง ความพิเศษคือตัวน้ำราดเนี่ยจะไม่ใช่น้ำแดงแบบทั่วไปครับเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน และสายหมูกรอบห้ามพลาดอันนี้ครับหมูกรอบคั่วพริกเกลือ ต่อไปฮะตำไทยไข่เค็ม อันนี้ที่เด็ดครับบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงต้มยำอันนี้เหมือนกันครับจะใส่หมูเด้งแล้วก็เป็นแบบน้ำใส ปิดท้ายด้วยต้มยำปลากระพงน้ำใสครับอื้อหือน่ากินมากครับได้เวลาลุย เริ่มจากนี่เลยครับเมนู recommend ครับทอดมันกุ้ง ไม่สั่งมันมาไม่ถึงนะเอาจริงๆทอดมันกุ้งร้านนี้คือแบบแน่นมาก
กรอบมากอร่อย
ขอต่อด้วยยำหอยแครงครับ